นะให้มันเป็นพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังด้วยขันธ์นี้ด้วยขันธ์ห้าที่ข้าพเจ้ายกอยู่ มินังการยันติอสติงโคมะนะโม พุทโธธัมโมสังโฆโคมกา ขออธิษฐานจิตอัตโตมหัสติงการยันติ วันนี้คือวันที่เก้าเจ็ดค่ำพรุ่งนี้วันที่สิบแปดค่ำวันพระ อริยตาสุปฏิวาโตกา วันที่สิบเอ็ดเก้าค่ำอริยโตสุปต วันที่สิบสองกรยันติมีนาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า ห้าสิบหกกรยันติมัคโก เป็นวันคล้ายวันเกิดของสังขารหลวงปู่เดือนชัยพระเดือนชัยสร้างสุระธรรมวิจโยพระครูสังฆรักษ์ชัยธรรมวิจโยปัจจุบัน โสสันสิเตมะโกมังคัสเตวาสติ สิบสองมีนาวันเสาร์คล้ายวันเกิด วันทวดเจ็ดปรมาตาพระมงคลพระนาคปก สีที่ประจำวันโตโกคือสีม่วงพระมติปักกะปรมติสีที่ประจำติประจำธรรมสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา ติมังกตินี่คือสีพระธรรมสีพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ ปรมาตาสุปิติวาโกนะโม ทุกสีทุกเส้นทุกสายทุกรากสังขารทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดทุกประเทศพวกเราท่านกำลังทุกข์ใจ บางคนก็หาจะล้นจะเหลือ บางคนแทบไม่มีข้าวปากหม้อบ้านรถโรงเรียนการเรียนติจะถูกยึด ลูกก็ไปโรงเรียนไม่ได้งานการก็ทำอะไรไม่ได้ ภรยันตาสุปฏิวากามกุล
อ้าย อันนี้ อืม ใช่ เมีย อืม โอ้ยมื้อนี้ก็วันที่เก้า บ่มีหยังเลย มีแต่เศรษฐีนางสลอเสแลอยู่พุ่นน่ะ เศรษฐีบ้านหินหินกองเศรษฐีอำนาจเจริญ อ่ะ ทางอำนาจเจริญก็ยังมีสองโตอีแม่ใหญ่ หนองยอ อ่าจิกดูหนึ่งเดียวเลย อันนี้ก็มาจากหลังสวนชุมพรปักไต่พันผือแล้วนี่ สองตัวสามตัวสองวันสามวันมาตูดทุกทุกวันบายบายมาปู่หนู มีแต่ตั้งทางเพแต่ปู่หนูไม่มีอะไรเลยเนี่ย สายศอกสายสิญจน์ธูปไม้ธูปเทียนข้าวปลาอาหารยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยวันที่เก้าแล้ววันที่สิบสองก็เป็นงานแล้วนี่ อาชีละ โอ้ย โลกกำพร้าพ่อแม่ยังหมดแม่ของมาเอ้ยเห็นในเฮา ตกเต้าหลานเลน ไม่มีใครรักเราหรอกถ้าเราไม่รักตัวเองแต่เราไม่รักขโมยใครอย่างที่พูดไป ขอให้ตั้งจิตตั้งใจใกล้แล้วนอวันนี้วันที่เก้าเจ็ดค่ำ ไม่ใช่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะ คือย่ำดูเถอะเนาะวันที่เก้า นะ เจ็ดคำเจ็ดคำอยู่นี่ ยังไม่มีอะไรเลย ก็อยู่อย่างนี้เหมือนเดิมแต่ข้างนอกยังไม่ได้เดินออกไปเลย วันนี้ แต่เต้นแต่ อ่า โอ้ยเอาไทยบ่แข็งว่ะ <coughs> เอาเล่าเนาะ <laughs> เออ มาเด้อพ่อใหญ่แดง ข้าตาไปซื้อโทรศัพท์ก็ตะขอมูลไปขายให้เขาอย่างละเจ้า <coughs> โอ้ยสีเขามาฝากในเด้อซุ่มขายตู้ขายหอมขายกระเทียมก็ได้ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ พ่อใหญ่ท้วนพ่อใหญ่ดำไปใส่มอเตอร์ไซค์สอกไส้ท้วนไปใส่มานอนี่นอมีไอ้จอยถมอนไปใส่มาดอ เท่าสีเท่าซุ่มไปใส่นอเท่าเมฆเท่าหมุนไปใส่มามามาเท่าแม่
เด้อมาเด้อ
อืม
ถ่ากูเด้
หิมะหิมะหิมะ อันไหนบ่แม่นเหยียบใส่น้ำยำใส่ต้มพ่อแม่เอ้ยลูกเต้าหลานเรียนทั่วโลก อืม สังขารนี่จักอยู่น้ำไหนซ้ำใดได้หาว่าอะไร อ่ะ ผิดผิดถูกกับพิจารณาเห็นน้ำกันมาเมื่อนั่นเป็นอันไหน เศร้าซ่าในบ่แม่นเหยียบสนามยำใส่ต้มตาใส่เฮาอืมขากระตายขายกระเสือตัว <coughs> พาบ่มีมาดเป็นจังซี่ละหมู่โคกไม่เก๊กคือเก่าละ อืมเอาเวทบังไฟมันละมาดเป็นมือบ่ล่ะ อืม อ่านกันมาลูกศิษย์ตั้งกาฬสินธุ์อ่าน บอกมาดเขาไอ้แอมกับป๋ากันล่ะเอ้าขายรถไปบุกคูมือนี่ย่างตลาดพุ่น <coughs> อ่ะเด้อวันนี้ใกล้แล้วเด้อ มาเด้อขวนเงินขวนทองขวนลูกขวนหลานขวนหิมุยมา <laughs> อืม มาเอาสองเด้งสามเด้ง <coughs> นะ สื่อมีเสียงให้มีดีบริษัทโรงงาน อืม ผู้ใดบ่มาก็คือผู้บ่มา มาช้าดีกว่าไม่มา มาสายดีกว่าไม่มา อืม อืม ปู่หนูว่าอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาปู่หนูเตือนเลาะเพี้ยนบุทางเมื่อแต่กลางคืนก็เป็นย่ามให้เขาเมื่อคืนก็เป็นย่ามให้ฮอดตีสี่อืมก็พอดีละสี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสี่ออกคือเขา ผู้ใดบ่มามีข้าวแห้งเงินเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวกินกับฟาดความก็ไฟมาได้เด้อปลายางที่ตกตุกลงเราค้ำจะนวดนี่ย่างไปเอาดอก <laughs> ยังไม่ได้กลับนครนายกเลยของงี้หันละหลวงเตี่ยก็ว่าจะมาเป็นไงหลวงเตี่ยเตรียมตัวหรือยังนิมนต์เชิญอ้าวทุกรูปทุกสาขาเด้อทุกคนเด้อทั้งเก่าทั้งใหม่นะอันไหนเราเป็นกรรมต่อกันโหสิกรรมขึ้นกันอะไรจะให้เข้าใจกันทั้งหมดถูกใจกันหมดแม้แต่ครอบครัวเราสามีภรรยาบอกรักใคร่เมตตากันนั้นก็ยังทะเลาะกันอยู่ลูกในครอบครัวของเราหลวงปู่ตัวคนเดียวสังขารเดียวนะสังขารที่เหลือนี่ไม่รู้จะได้ไปกี่ปีมีเวลาอ่ารีบๆนะปู่ทำฟันแล้วก็ไปแล้วพระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานแล้วพระอรหันต์บางคนบางท่านของหลวงปู่ก็ไปหมดแล้วขอให้ตั้งจิตตั้งใจทุกรูปองค์คนนามทุกร่างสังขารนะขอเรียนเชิญนิมนต์นิมนต์เด้อห่อเขามานั่เด้อล่ะผู้ใดมากก็ได้ผู้อยู่ได้เห็นหน้านโมได้เอาสาธุเจริญพร
ร้อนครับ
โชคดีโชคหมานนอนคืนนี้ได้นิมิตดีๆหกตัวรางวัลที่หนึ่งฉลากสีแดงเป๊ะสาธุเจริญพร